อาหารที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าอาหารไทยบ้านเรานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับไทยแล้วค่ะทุกคนวันนี้ จะเป็นการเดินทางจากประเทศเยอรมนีกลับที่ประเทศไทยนะคะ เที่ยวบินวันนี้แนนขึ้นที่ดุสเซลดอร์ฟนะคะ6โมงครึ่งค่ะ6โมงเย็น ใช้เวลาในการเดินทางก็ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะไปต่อเครื่องที่มิวนิกนะคะ บรรยากาศเหนือสนามบินของดุสเซลดอร์ฟนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเย็นแล้วเนาะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์นิดๆหน่อยๆค่ะ เป็นเส้นขอบตรงท้องฟ้าตรงโน้น1 ชั่วโมงก็ประหนึ่งว่าการเดินทางในประเทศของเราค่ะ กรุงเทพอุบล กรุงเทพเชียงใหม่ หรือว่ากรุงเทพภูเก็ตค่ะทุกคน ไม่นานเราก็มาถึงที่มิวนิกแล้วนะคะ มาถึงนี่ก็ประมาณทุ่ม 40 ทุ่ม 45 ประมาณนั้นค่ะ
ผ่านตม.เข้ามาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาดูว่าประตูเราจะโชว์เมื่อไหร่นะ แต่รู้ว่าเป็น L ค่ะ
บอกว่า3ทุ่มครึ่งเป็น4ทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน L13
เครื่อง delay ไปอีก1 ชั่วโมงค่ะทุกคน เป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ได้พอดีค่ะ ได้มีเวลามาช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆ มาก็ไม่ได้อะไรมากค่ะทุกคน ได้ครีมกันแดด มาเจอพี่คนไทยที่นี่ เขาบอกว่าครีมตัวนี้ใช้ดีก็เลยซื้อตามเขาค่ะทุกคน พอช่วงรอขึ้นเครื่องก็มาเจอพี่คนไทยอีกคนด้วยนะคะ คนอุดรน่ารักมากเลย ได้นั่งแถวเดียวกันด้วยอีกต่างหากค่ะทุกคน แต่ไม่ได้นั่งด้วยกันนะคะ เขาจะอยู่ล็อกตรงกลางค่ะ มันมี 3 ล็อก แนนได้ล็อกที่อยู่ติดริมหน้าต่างค่ะ ใช้เวลาในการบินก็ 10 11 หรือว่า 12 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าได้หลับแค่ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน ยังชินกับเวลาที่อยู่อเมริกาอยู่ค่ะ ในที่สุดก็ Home sweet home ค่ะทุกคน ถึงเมืองไทยแล้ว ดีใจที่สุดเลย ดีใจมากๆ นี่ค่ะพี่ไก่ พี่คนไทย ดูค่ะ ความน่ารักของคนไทยใจดี คนไทยมาเจอกันค่ะ ได้แอปเปิลจิ๋วเข้ามาแบ่งแนนด้วย คนไทยน้ำใจงามค่ะทุกคน เจอกันที่ไหนก็ยิ้มให้ก็ทักทายกันค่ะ ได้กระเป๋าเสร็จออกจากสนามบินแค่นั้นละค่ะทุกคน ฝนตกค่ะ ฝนตกต้อนรับ ไม่ใช่นางพญาแล้งนะคะทุกคนดูสิ มากับความชุ่มฉ่ำ มาถึงเมืองไทยทีไรเวลานั่งแท็กซี่กลับบ้านก็จะตื่นเต้นทุกทีเลยนะคะ ก็นั่งดูคลิปวิดีโอตัวเองไป มาถึงก็จัดการเลยค่ะ เก็บกระเป๋าบนบ้านเสร็จก็ยังไม่อาบน้ำค่ะทุกคน เปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นลงมา เข้ามาในซอยเนี่ยค่ะ จะมีร้านอาหารอีสาน จัดก่อนเลยค่ะตำถั่วหมูกรอบแล้วก็ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ต้อนรับตัวเองกลับบ้านค่ะ